ต่อไปเป็นตัวอย่าง นะคะในการ หาค่าของ การบวกลบเลขยกกำลังนะคะ มาดูหน่อยว่ามันจะมีวิธีการทำอย่างไร นะคะเขาบอกว่าจงทำให้อยู่ในรูปอย่างง่าย อยู่ในรูปอย่างง่ายแปลว่าอยู่ในรูปที่ว่าไม่มีตัวเลขอะไรซ้ำซ้อนกันนะ อย่างอันนี้เลขสองอันนี้ก็เลขสองกำลัง x ก็จะเหมือนกันนะ ถ้าทำให้อยู่ในรูปอย่างง่าย ข้อนี้ทำยังไงดี นะ ถ้ามันอยู่ในรูปการบวกนักเรียนก็แค่ดึงตัวอะไรออกมาเท่านั้นเองนะ จะเห็นว่าสองข้างนี้ถูกบวกกันแล้วมีอะไรเป็นตัวร่วม มี x กำลังสองเป็นตัวร่วมใช่ไหมเมื่อมันเป็นตัวร่วมก็ดึงมันออกมาไว้ด้านนอกนะเขาเรียกว่าดึงตัวประกอบร่วมนะคะ x กำลังสองเสร็จแล้วสิ่งที่เหลือใส่ไว้ในวงเล็บเพราะนั้นเอาอันนี้ออกเราจะเหลือสามใช่ไหมบวกกับห้าเพราะเดี๋ยวเราเอาอันนี้ออกมันก็จะเหลือสามกับห้าบวกกันสองกำลัง x เราดึงมาไว้ข้างนอกเป็นตัวคูณด้านนอกเพราะนั้นสองกำลัง x ไว้เฉยๆสามบวกห้าเป็นเท่าไหร่ เป็นแปดใช่ไหมก็คูณกับแปด ก็เสร็จเรียบร้อยแต่ถ้าจะทำต่อจะเห็นว่าแปดมันคือสองยกกำลังอะไรต่อเลยคะถ้าจะทำต่อนะแปดยกกำลังก็คือสองยกกำลังสามนั่นเองคือสองคูณกันสามตัวเพราะนั้นพอปรับให้อยู่ในรูปฐานเหมือนกันแล้วเราก็จับกำลังมาทำไมกันได้เลยจับกำลังมาบวกกันฐานเหมือนกันคูณกันนำกำลังมาบวกกันนั่นแสดงว่านั่นก็คือ x บวกอะไรนั่นเอง x บวกสามเสร็จแล้วค่ะในรูปอย่างง่ายดูง่ายขึ้นนะจากก้อนเล็กๆจากก้อนใหญ่ๆมาเป็นก้อนเล็กๆนี้นะตรงนี้ ค่ะลงมาตรงนี้เขาเรียกว่าทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายค่ะทีนี้ดูต่อข้อสองนะคะเราจะฝึกไปเรื่อยๆนะคะเรื่องพวกนี้ต้องฝึกนะเราถึงจะจำได้จำแม่นนะคะเราทำได้อาจจะเห็นว่าตอนนี้มีการบวกแล้วก็การลบเพราะนั้นมีทั้งหมดสามพจน์พจน์ที่หนึ่งพจน์ที่สองแล้วก็พจน์ที่สามทำการบวกลบลบกันอยู่ถ้ามองดีๆเราจะเห็นมีตัวร่วมใช่ไหมตัวร่วมตัวร่วมก็คือ สาม x สามยกกำลัง x สอง x สามยกกำลัง สอง x นี่คือตัวร่วมเพราะนั้นเราจะดึงตัวร่วมออกมาคือสามยกกำลัง สอง x ดึงออกมาสิ่งที่เหลือเราจะเก็บไว้ในวงเล็บใช่ไหมสิ่งที่เหลือสิ่งที่เหลือคืออะไรอ่ะอันนี้ก็จะเหลืออะไรคะสอง แล้วก็เครื่องหมายบวก แล้วก็เครื่องอ่าบวกกับอะไรเอาอันนี้ดึงออกหมดเลยให้ใส่เลขหนึ่งไว้เพราะมันคูณกับหนึ่งอยู่อะไรก็ตามคูณหนึ่งก็ได้ตัวนั้นเพราะนั้นถ้ามันหายไปไม่ใช่หายไปแล้วเป็นศูนย์แต่มันจะเป็นหนึ่งนะคะเอาเครื่องหมายลบลอกเลยค่ะเพราะนั้นดึงอันนี้ออกไปก็จะเหลือเลขห้า เข้าใจไหมอันนี้ลบจะได้มองเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะคะอันนี้คือตัวร่วมตัวร่วมตัวร่วมนะคะตัวร่วมตัวนี้ดึงออกไปอย่าใส่ศูนย์นะให้ใส่หนึ่งไว้นะคะแสดงว่าเขาคูณกันหนึ่งอยู่ เลขอะไรก็ตามคูณหนึ่งก็ได้ตัวนั้นใช่ไหมอ่ะเพราะนั้นตอนนี้คิดต่อค่ะเพราะนั้นก็จะเป็นสามยกกำลัง สอง x ข้างในนี้บวกลบกันแล้วก็ได้เท่าไหร่ ได้ลบสองใช่ไหมคะได้ลบสอง อ่ะก็จะเป็นแบบนี้ อ่าลบบวกสามกับลบห้าได้ลบสองนะคะเพราะนั้นเราเขียนใหม่ว่าเป็นลบสองคูณกับสามกำลัง สอง x จัดการทำอะไรกันไม่ได้ก็ตอบแบบนี้เลยนี่ก็ง่ายที่สุดแล้วนะคะมันติดลบอ่ะทีนี้ไปดูข้อ ข้อสามเลยค่ะข้อสามทำไงดี อ่าทำแบบนี้อ่ะตรงนี้ ไม่เห็นจะเหมือนกันเลยนะไม่เหมือนกันเลยถ้าไม่เหมือนกันถ้านักเรียนเข้าใจความหมายของการบวกกันของเลขยกกำลังแสดงว่ามันมาจากการที่เลขยกกำลังไปบวกกันแสดงว่ามันมาจากเลขที่มีฐานเป็นไงกันคะฐานเหมือนกันใช่ไหมฐานเหมือนกันคูณกันนี่คูณกันจับกำลังมาทำไมกันจับกำลังมาบวกกันนั่นแสดงว่าตรงนี้ก็คืออันนี้นั่นเองแสดงว่าถ้าแตกออกมานักเรียนก็จะเห็นภาพนะสามคูณกับสองครูแตกตรงนี้ออกมาเป็นสองกำลัง x คูณกับสองกำลังหนึ่งได้ไหม ได้นะคะเพราะนั้นเครื่องหมายบวกห้าคูณสองกำลัง x ทำทำไมเพื่อครูต้องการตัวที่มันเหมือนกันตรงนี้นะเพื่อมันเหมือนกันแล้วเราจะได้ดึงมันออกมาเป็นสองกำลัง x แล้วเปิดวงเล็บสิ่งที่เหลือใส่สิ่งที่เหลือไว้ในวงเล็บนะคะเอาตัวนี้ออกเหลือสาม สามกับสองตัวนี้สาม สองเป็นอะไร สามกับสองเป็นหกนะคะบวกกับดึง x ตัวนี้ออกไปนะสองกำลัง x ออกไปเพราะนั้นจะเหลือห้าใช่ไหมบวกห้าเราก็จะได้ว่าหกบวกห้าเท่ากับสิบเอ็ดเพราะนั้นก็คือสิบเอ็ดครูก็ย้ายมาไว้ด้านหน้านะสองกำลัง x นะตอบแบบนี้ค่ะ เรียบร้อยค่ะผ่านไปดูข้อสี่เลยข้อสี่ ข้อสี่ก็จะคล้ายๆข้อสามเมื่อกี้เลยนะเพราะว่าตรงนี้กำลังมันเป็นไงมันยกกำลังลบกันแสดงว่าการลบกันของเขาเราสามารถแยกเขาออกเป็นสองส่วนได้ แยกล่างฐานออกมาได้นะห้ายกกำลังสองอะไรคะ สอง x คูณกับห้ายกกำลังลบอะไรนั่นเองลบหนึ่งใช่ไหมบวกบวกด้วยห้าอันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมมีการแยก เป็นห้ายกกำลังสอง x คูณกับห้ายกกำลังหนึ่งลบต่อค่ะนี่ลบนะลบต่อด้วยสามคูณกับห้ายกกำลัง สอง x ทำทำไมเราเห็นไหมตัวไหนเป็นตัวร่วมเห็นไหม สอง x สอง x อ่ะห้ากำลัง สอง x ห้ากำลัง สอง x ห้ากำลัง สอง x เป็นตัวร่วมเพราะนั้นให้ดึงตัวร่วมห้ากำลัง สอง x ออกมานะ เป็นห้ากำลัง สอง x เขียนใหม่อ่าเราจะได้ว่าสิ่งที่เหลือเราจะเปิดวงเล็บสิ่งที่เหลือหลังจากออกไปแล้วอันนี้จะเหลือห้ากำลังลบลบหนึ่งบวกต่อด้วย นะเอาวันนี้ออกไปแล้วเหลือห้ากำลังอะไรคะห้ากำลังหนึ่งแล้วห้ากำลังหนึ่งเราเขียนไหมไม่ต้องเขียนก็ได้นะแล้วก็ลบกับใครคะลบกับสาม เอาละ ทำต่อห้ากำลัง สอง x ห้ากำลังลบหนึ่งจริงๆแล้วมันก็คือเศษเศษหนึ่งส่วนอะไรนั่นเองเศษหนึ่งส่วนห้าเราใช้สมบัติในการทำให้กำลังจากลบกลายเป็นบวกด้วยการเขียนลงไปอยู่ในรูปเศษส่วนนะคะอยู่รูปเศษส่วนเพราะนั้นบวกห้ากับลบสามเนี่ยมันน่าจะรู้แล้วว่าเป็นบวกอะไรคะบวกสองนะทีนี้การบวกกันสิ่งที่บวกกันในวงเล็บต้องทำส่วนให้เป็นไงกันส่วนให้มันเท่ากันเพราะฉะนั้นตอนนี้มีส่วนเป็นหนึ่งจับจับห้าคูณล่างคูณกับอะไรเลยคูณบนสีเขียวนี่ให้คิดในใจนะคะเพราะนั้นตอนนี้จะเขียนว่า ห้ายกกำลัง สอง x เอาละตรงนี้อ่าเราจะได้ว่า ข้างบนนี้สองคูณห้าเป็นสิบใช่ไหมสิบบวกหนึ่งก็เป็น สิบบวกหนึ่งก็เป็นอ่า สิบบวกหนึ่งก็เป็นสิบเอ็ดใช่ไหม ทำแบบนี้สิบบวกหนึ่งก็เป็นสิบเอ็ดข้างบนนี้คือสิบใช่ไหมสิบแล้วก็มาบวกหนึ่งตัวนี้เพราะว่าฐานเหมือนกันแล้วไอ้ส่วนเหมือนกันแล้วก็จับเศษมาบวกกันได้เลยก็เป็น สิบเอ็ดส่วนห้า ค่ะเขียนใหม่เขียนใหม่ว่า อ่าสิบเอ็ดส่วนห้าคูณกับห้า ทีนี้พอ อ่าสิบเอ็ดส่วนห้า คูณกับห้ากำลัง สอง เอ็กซ์ อ่ะแต่กำลังตัวนี้เป็นบวกอยู่ใช่ไหมคะถ้าไม่ถ้าไม่อยากให้เขียนเลขห้าเยอะๆอาจจะเขียนแบบนี้ก็ได้โดยเอากำลังขึ้นไปทำอะไรคะ เอากำลังขึ้นไปลบได้เพราะนั้นเราสามารถเขียนได้อีกแบบหนึ่งว่าห้ายกกำลัง สอง เอ็กซ์ แล้วเอากำลังตัวนี้ไปไปขึ้นไปลบนั่นเองลบหนึ่งอย่างแบบนี้ก็ได้ ก็ข้างล่างก็จะไม่ต้องเขียนอะไรนะคะมันก็จะหมดไป เสร็จแล้วค่ะข้อสี่ มีอีกไหม มีเท่านี้ ค่ะ